สนับสนุนโดย Lenovo iTrueMart
สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ ในวันนี้ครับ ASUS ได้ทำการเปิดตัว ASUS Zenfone Max ที่ประเทศอินเดียนะครับ ที่จะเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะฮะ โดยมีรายละเอียดของตัวเครื่องที่ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 615 ซึ่งเป็น CPU แบบ Octa Core ครับ โดย Zenfone Max มาด้วยกัน 2 เวอร์ชันซึ่งแตกต่างกันด้วยขนาดของ RAM โดยมีรุ่น RAM 2 GB แล้วก็ 3 GB สำหรับพื้นที่ความจุข้อมูลภายในมีขนาด 32 GB ทั้ง 2 รุ่น และรองรับ micro SD สูงสุด 64 GB นะฮะ สำหรับหน้าจอเนี่ยจะมีขนาด 5.5 นิ้วที่ความละเอียด 720p กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลพร้อมกับเลเซอร์โฟกัสอัตโนมัติ ส่วนกล้องหน้าก็ 5 ล้านพิกเซลครับ ใช้ระบบปฏิบัติการ Android 6.0.1 โดยคุณสมบัติเด่นของ Zenfone Max เนี่ยคงหนีไม่พ้นความจุของแบตเตอรี่ที่มีขนาดถึง 5,000 มิลลิแอมป์ซึ่ง ASUS กล่าวว่ามีระยะเวลา standby ถึง 38 วัน และยังสามารถใช้เป็น power bank ที่ช่วยชาร์จไฟให้กับอุปกรณ์อื่นได้อีกด้วยนะฮะ โดย Zenfone Max รุ่นปรับปรุงใหม่อันนี้ครับ จะมากับสีดำขาวส้มแล้วก็ฟ้า มีราคาวางขายอยู่ที่ 9,999 รูปีครับ หรือว่าประมาณ 5,300 บาทสำหรับรุ่นที่มีแรมขนาด 2 GB ส่วน 3 GB ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยครับ จะอยู่ที่ประมาณ 6,900 บาท เพื่อนๆว่าอะไรกันบ้างกับ Zenfone Max อันนี้ครับ แต่ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะฮะ กด Subscribe SPECPHONE TV ใน YouTube และเข้ามาแสดงทัศนะความคิดเห็นกันนิดหนึ่งครับ สวัสดีครับ